โอเคผมก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ ไงเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับจะพามาดูในส่วนกิจกรรมใหม่นะครับที่เข้ามาในอ่าธีมในส่วนของธีม อ่า ตรุษจีนนั่นเองนะครับผมก็กิจกรรมมีเยอะมากนะครับวันนี้ก็จะทำเป็น part ๆให้ดูแล้วกันนะก็สำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันครับเป็นอะไรนะก็อย่ามาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้นะครับสามารถรับชมคลิปอื่นเกมนี้ได้ในในใน playlist นะครับผม Ragnarok M นะอยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะครับโอเคก็ไปกันอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันเมื่อพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยนะครับผม ก็กิจกรรมครับนี่เลยนะครับ มันจะเขียนว่า New Year Tour นะครับ อ่านี่เป็นกิจกรรม login สามสิบ วันนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะฮะสามารถทำได้นะครับจนถึงนู่นเลยนะฮะ นู่นวันที่นะครับหนึ่ง มีนาคมเลยนะก็มีให้ทำประมาณเดือนครึ่งนะครับ ก็ เราไม่จำเป็นต้องล็อกอินทุกวันก็ได้นะเราอาจจะไม่ได้เล่นวันสองวันแต่ว่าอยู่ให้ในให้ในสามสิบวันเนี่ยอยู่ใน scope ไม่เกิน หนึ่งมีนาคมนะครับ ก็สามารถที่จะรับของรางวัลได้นะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับว่า ไอเทมแต่ละวันนะครับคืออะไรบ้างนะ นี่ครับวันที่หนึ่งนะฮะนี่เลยนะครับ ในส่วนของวันที่หนึ่งเนี่ยนะฮะจะได้รับในส่วนของผ้าโพกหัวนะ เป็นผ้าโพกหัวกระต่ายน่ารักดีนะฮะ ในส่วนของผ้าโพกหัวกระต่ายเนาะก็จะให้เลือด สามพัน นะแล้วก็โดนพวกเดมิแมนพวกกึ่งมนุษย์นะครับเบาลง หกเปอร์เซ็นต์ นะฝากคู่มือได้ เลือดหกสิบนะครับไม่มีขายนะครับเป็น Limited Edition นะครับ แล้วก็ได้อาหารนะ เพิ่มพลังนะครับแล้วก็โซ่คูณสี่นะครับผม โอเคผมก็ล็อกอินเข้าไปเลย นี่คุณก็จะได้รับนะครับวันแรก ในส่วนของวันที่สองนะครับ ก็จะเป็นนี่เลยนะครับบัตรออฟไลน์ครับเจ็ดวันนะโคตรดีเลยนะครับอันนี้ใช้ออฟไลน์ได้เลยนะ ออฟไลน์โดยที่ไม่ต้องเปิดเครื่องนะครับผมโคตรดีผมเคยสอนวิธีการใช้แล้วนะ ก็ถ้าเกิดใครไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวผมเอาอ่าลิงก์คลิปในการใช้งานบัตรออฟไลน์เนี่ยแปะไว้ให้ใต้คลิปนะไปดูกันได้นะวิธีใช้งานนะ โคตรดีนะครับเจ็ดวันไม่ต้องเปิดเครื่องนะครับ แค่เปิดใช้งานบัตรนะครับแล้วคุณก็ ปิดเครื่องมันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ได้ของทุกอย่างเองนะครับแล้วก็จะมีน้ำยาโพลิ่งนะครับจะได้ job ได้ job base สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งชั่วโมงนะแล้วก็โซ่คูณสี่อีกนะครับผม ต่อมานะครับวันที่สามนะวันที่สามจะได้เป็นโมลาโกคอยนะครับ สิบอันนะ แล้วก็ได้ตั๋วนะครับจ้างทหารแมวนะครับห้าใบนะครับแล้วก็โซ่คูณสี่นะครับผม วันที่สี่นะครับผมก็จะได้เงิน ห้าหมื่น นะ ห้าหมื่น เซนีนะครับ แล้วก็ได้ Belief Token นะ เอาไว้ใช้อวยพรนะครับ แทนเงิน สองพัน เซนีนะ อันนี้ทุกคนน่าจะเป็นกันอยู่แล้วแหละนะฮะ ในกิลนะ แล้วก็โซ่คูณสี่นะโหโซ่คูณสี่แจกทุกวันนะฮะ เป็นไอเทมที่หาได้ง่ายมากนะครับ โอเค ถัดไปนับวันที่ห้านะครับ นี่วันที่ห้าครับจะมีไอเทมพิเศษให้นะครับ ก็คือดีนี้เลยนะฮะ เป็นอ่า former headwear sale selection gift box นะฮะ ก็เลือกไอเทมนะครับที่เป็น New Year Series Headwear หนึ่งชิ้นนะ ฟรีๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันที่ห้าเนี่ย เมื่อเรารับมาแล้วเนี่ย ไอเทมที่มันจะให้เลือกเนี่ยนะครับ เราควรจะเลือกชิ้นไหนดีเนาะ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี Eden Coin ไว้แลกของนะ ห้าร้อย แล้วก็โซ่คูณสี่นะครับผม ถัดไปวันที่หกนะครับ วันที่หกเนี่ยจะได้เป็น Email Card Album นะ เปิดมาได้การ์ดหนึ่งใบนะ ข้าวปั้นสองร้อย แล้วก็โซ่คูณสี่นะครับผม ก็ปั้นก็ไปแลกของเนาะ นี่ครับมาวันที่เจ็ดนะครับ นี่ได้ไอเทมชิ้นนี้เลยนะครับ เป็น New Year นะครับ Revenue Costume นะครับ Voucher สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็นะครับ เป็นไอเทมนะครับแลก costume นั่นเองนะครับผม อ่า หมดอายุนะครับวันที่หนึ่งนะครับ มีนาคมตีห้านะ ถัดไปนะครับผมก็เป็นวันที่แปดนะครับ จะได้เป็นตั๋วกาชาตู้กาลเวลา สามสิบ ใบนะ แล้วก็อาหารนะครับ แล้วก็โซ่คูณสี่นั่นเองนะครับผม อ่า แจกเยอะเหมือนกันนะ ต่อมานะครับผมก็วันที่เก้านะครับจะได้เป็น Lucky Coin นะครับ สิบ อันนะครับ Lucky Coin นี่จะได้รางวัลจากบอสเพิ่มขึ้นนะ ตอนเรากดใช้หลังที่บอสตายนะครับ น้ำยาโพลิ่งนะครับ แล้วก็โซ่คูณสี่นะครับ ต่อมานะครับวันที่สิบนะครับ นี่ได้ตั๋วนี้อีกแล้วครับ ตั๋วแรก costume นะ แล้วก็ตั๋วทหารแมวครับ แล้วก็โซ่คูณสี่นะครับผม วันที่สิบเอ็ดครับ ได้เงินนะครับ หนึ่งแสนนะครับ Belief Token นะครับ สามสิบ โซ่คูณสี่นะครับ นี่ครับวันที่สิบสองครับ จะได้เป็น Ancient นะครับ Tower Super นะครับ เป็นไอเทมที่ไว้ผ่านนะครับ ไอหอคอยร้อยชั้นแบบผ่านเลยนะ แต่ว่าเราจะต้องทำการผ่านด่านมาก่อน เรากดใช้งานปุ๊บผ่านเลยนะ แล้วก็ Eden Coin ห้าร้อยนะครับ แล้วก็โซ่คูณสี่นะครับ วันที่สิบสามครับ ได้เป็น เอมิการ์อัลบั้มอีกแล้วนะ แล้วก็ อ่า ข้าวปั้นสองร้อย แล้วก็โซ่คูณสี่นะครับ วันที่สี่ครับ นี่ได้ตั๋วครับ New Year Revenue นะครับ Costume Voucher สองพันยี่สิบสาม ห้าใบนะครับ แล้วก็ได้ Playing Card Pack นะครับ ห้าใบนะครับ แล้วก็โซ่คูณสี่นะครับ ต่อมาวันที่สิบห้านะครับ มาอีกแล้ววันที่สิบห้า สังเกตนะครับ อ่า แถบที่เป็นกล่องของขวัญเนี่ยจะได้เป็นของพิเศษนะ นี่ครับจะได้เป็น อ่า New Year Pet นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงนะ เออ เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผม หนึ่งตัวนะ หนึ่งตัวด้วยนะครับ แล้วก็อาหารนะครับ แล้วก็โซ่คูณสี่นะครับ ต่อมานะครับวันที่สิบหกนะ วันที่สิบหกเนี่ยได้เป็น กาชานะครับ ตู้ล่างนะ น้ำยาโพลิ่งแล้วก็โซ่คูณสี่นะครับผม ต่อมาครับวันที่สิบเจ็ดนะฮะก็ได้เป็น Lucky Coin นะครับ บัตรนะครับทหารแมวโซ่คูณสี่นะ วันที่สิบแปดจะได้เป็นโมลาโกคอยนะครับ Belief Token นะครับแล้วก็โซ่คูณสี่ วันที่สิบเก้าครับได้เงิน สองแสนนะครับ Eden Coin ห้าร้อยแล้วก็โซ่คูณสี่นะครับ วันที่ยี่สิบนะฮะจะได้เป็น บัตรกาชาการเวลาไม่ใช่การการเวลาดิบัตรกาชาตู้กลางสาม สามสิบนะ แล้วก็ฟักทองไอ้ฟักทองพวกข้าวปั้นสองร้อยนะครับผม โซ่คูณสี่นะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะจะได้เป็น Hardcover Emu Card Album นะ แล้วก็ Playing Card Pack นะครับ แล้วก็โซ่คูณสี่นะครับ ส่วนที่ยี่สิบสองนะครับจะได้ อ่าบัตร costume ตัวนี้สิบใบนะนี่แล้วก็ได้เหรียญตัวนี้ด้วยนะครับเป็นเหรียญ Honor Proof นะครับผมนะ แล้วก็โซ่คูณสี่นั่นเองนะครับ ถัดไปนะฮะวันที่ยี่สิบสามนะครับจะได้เป็นอ่า บัตรกาชาตู้กาลเวลาสามสิบนะ แล้วก็ได้อาหารแล้วก็ได้โซ่คูณสี่นะครับ ถัดไปวันที่ยี่สิบสี่นะก็ได้เป็น Lucky Coin สิบนะน้ำยาโพลิ่งแล้วก็โซ่คูณสี่นะครับ วันที่ยี่สิบห้านะครับ ได้เป็นตั๋วกาชาตู้กาลเวลาโหได้เยอะนะตู้กาลเวลานี่ได้เป็นหลายร้อยโหเกือบร้อยใบนะแล้วก็ได้บัตรทหารแมวแล้วก็โซ่คูณสี่นะครับ ยี่สิบหกได้เงิน สามแสนนะครับ Belief Token แล้วก็โซ่คูณสี่ ยี่สิบเจ็ดได้บัตรกาชาตู้กลางสามสิบใบนะฮะ Eden Coin ห้าร้อยแล้วก็โซ่คูณสี่นะครับ ต่อมานะครับ วันที่ยี่สิบแปดนะฮะจะได้เป็น Ancient Magic Card Album นะแล้วก็ ข้าวปั้นสองร้อยแล้วก็โซ่คูณสี่นะครับยี่สิบเก้าจะได้เป็นอ่า Lucky Coin นะครับ แล้วก็พวกอ่า Playing Card Pack นะครับแล้วก็โซ่คูณสี่ส่วนวันสุดท้ายนะครับ ก็จะได้เป็นบัตร costume เลยนะฮะยี่สิบใบนะแล้วก็ Honor Proof อีก สองพัน นะครับแล้วก็โซ่คูณสี่นั่นเองนะฮะ ก็ของก็ได้ตามนี้แล้วก็ไอเทมนะที่เป็น หมวกกระต่ายนะครับ เนี่ยกะตรงเนี้ยที่ผมให้ดู มันจะมีอยู่นะครับ เนี่ยกับบัตรตรงเนี้ยมันจะ มาปลดตรงนี้ได้ด้วยเห็นปะ Event Puzzle เห็นปะเนี่ย เนี่ยถ้าได้ New Year Revenue ห้าใบเนี่ยก็มารับตรงนี้ได้นะครับ โอเคนะก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรม ล็อกอินสามสิบวันนะโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปนี้ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again.